สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะ คุณลูกค้าโทรมาได้นะคะ พี่หรือ add ไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ามาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกก็จะเป็นเป็นอ่าเป็นสร้อยนะจ๊ะพี่เป็นสร้อยประคำเก่าๆจ้ะพี่เป็นสร้อยประคำเก่าๆหลวงปู่ยิ้มนะจ๊ะพี่เส้นนี้นะคะ พี่สวยงามมากจ้ะเส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระปิดตานะจ๊ะพี่เป็นพระปิดตาเป็นสร้อยประคำเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะแล้วจะมีเชือกห้อยมาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นเชือกเก่าๆตามภาพไปนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่สร้อยประคำเส้นนี้ยาวนะคะพี่ยาวมากเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นสร้อยประคำปิดตาเก่าๆเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะจ๊ะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะองค์นี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เก้าองค์จ้ะหลวงพ่อเงินเก้าองค์นี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเขาเรียกว่าช่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้านะคะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ช่อนี้จะมีทั้งหมดเก้าองค์จ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ นะคะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นช่อหลวงพ่อเงินตามภาพไปนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จ้ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะช่อหลวงพ่อเงินเก่าๆสวยๆจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ เป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าทำมาจากไม้แต่ไม่ทราบว่าไม้อะไรนะคะพี่เพราะเบามากจ้ะพี่จ๋าเบามากนะจ๊ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนนี้จะเป็นตะกรุดหนังเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นตะกรุดหนังเก่าไม่รู้ที่นะจ๊ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดหนังเก่าไม่ทราบที่จ้ะสังกระจายจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนะคะ เป็นสังกระจายอย่างนี้นะคะพี่อันนี้เบาหนูก็ไม่รู้ทำจากไม้อะไรนะจ๊ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นแหวนเชือกถักเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เป็นแหวนเชือกถักเก่าไม่ทราบที่จะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่อันนี้ก็ไม่ทราบจ้ะพี่กลมๆจ้ะพี่มีห่วงจ้ะ เป็นเชือกเชือกเก่านะคะพี่แล้วจะมีแผ่นทองหนึ่งแผ่นจ้ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จะห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะได้มาแบบนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ลูกสะกดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะลูกสะกดเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่พร้อมโอนห้าร้อยบาททั่วนะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดจ้ะ เป็นมีดค่ะพี่เป็นมีดด้ามไม้ของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่รู้สึกอุ้ย รู้สึกว่าจะเป็นมีดขุดว่านจ้ะพี่ เป็นมีดขุดว่านพ่อเดิมจ้ะพี่เล่มเล็กจ้ะพี่จ๋านะคะมีพศบอกจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ตามภาพไปนะคะพี่นะคะสนิมขึ้นเต็มค่ะพี่หนูได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะคุณลูกค้าชื่อเรือไลน์ว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะจ๊ะนะคะ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นจระเข้จ้ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ นะคะจะมีผ้าผูกไว้นะคะพี่นะคะ ลงรักอย่างนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเคนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำมันจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อพีนะนะจ๊ะพี่ด้านในจะมีน้ำมันนะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อพีนะจ้ะจ๊ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นสีวลีจ้ะพี่นะคะเป็นสีวลีอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะคะพี่ด้านหลังเนี่ยจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะจ๊ะส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะจ๊ะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์ที่หนึ่งจ้ะ องค์ที่สองก็เท่ากันจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์ที่สองหนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าอันนี้หนูไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นน่าจะเป็นเนื้อดินนะคะหรือว่าเนื้อผงอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ นางพญาจ้ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่นะคะ อีกฝั่งจะเป็นองค์เล็กจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ด้านบนจะมียันนะคะเริ่มกรอบพลาสติกองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะ หนุมานจ้ะพี่หลวงปู่ทิมจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ใต้ฐานมีต่อโค้ดจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหนุมานหลวงปู่ทิมจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อปล่อยวัดกำแพงจากคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะองค์นี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญปู่ทิมจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เป็นเนื้อว่านค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่ รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะ องค์นี้เหมือนกันจ้ะพี่เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะนะคะด้านหลังมียันอย่างนี้จ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้า ซุ้มกอจ้ะพี่ซุ้มกอห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ซุ้มกอองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้า ปิดตาพ่อแก้วเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลวงพ่อแก้วจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ รูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาไม่รู้ที่จ้ะพี่ลงรักจ้ะพี่ปุ้มปุ้ยนะคะพี่หนูขอเรียกว่าเป็นปุ้มปุ้ยนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปิดตาหลังแบบห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ องค์นี้ไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมจ้ะ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะองค์นี้จ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นอปิตาจ้ะ ไม่ทราบที่จ้ะเป็นเชือกพันเก่าๆด้านหน้าจะมีทองหน่อยๆห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อรุ่งจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อรุ่งจ้ะพี่ ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นปิดตายันยุ่งจ้ะพี่ หลวงพ่อเนียมจ้ะพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะได้มาแบบนี้จ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่จ๋าเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ เหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะจ๊ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังเป็นลายธงชาติจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงปู่สุขจ้ะ องค์นี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระพรหมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ <coughs> นะคะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระพรหมนะคะมีรอยจานข้างๆเต็มหมดเลยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่เอ้ยปู่เอี่ยมฉลุกับพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นปู่เอี่ยมฉลุเนื้อกะไหล่ทองจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้นะคะพี่ขาเขาบอกว่าเป็นของ อ่าหลวงพ่อพินะเขาเรียกว่าอะไรโยคีโยคีอะไรเนี่ยค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่หนูขออันละห้าร้อยบาทจ้ะพี่หนูได้มาสองอันนะจ๊ะพี่ หนูได้มาสองอันจ้ะพี่หนูขออันละห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพินะนะคะพี่ใช่โยคีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้หนูไม่ได้แน่ใจว่าหนูพูดฟังผิดหรือเปล่านะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันละห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันละห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะจ๊ะพร้อมโอนห้าร้อยบาทถ้วนจ้ะพี่จ๋ามีอยู่สองอันนะจ๊ะพี่สนใจอันไหนก็บอกมาได้จ้ะพี่แต่ดูแล้วมันมันเหมือนเหมือนกันนะคะพี่นะคะโอเคนะคะพี่ขาคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าโทรมาได้จ้ะพี่หรือแอดไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ